สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมมีเว็บซื้อ ไอ ดี แรๆมาแนะนำนะครับผม และก็มีแฟนเพจซื้อขาย ไอ ดี มาแนะนำด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่เลยนะครับผมสำหรับราชดงช็อปเรนเจอร์นะครับ มี ไอ ดี เน้น collabo ขายเต็มไปหมดเลยนะครับ มันเลือกซื้อกันได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่หากลุ่มซื้อขายแลกเปลี่ยนนี่เลยนะครับไลน์เรนเจอร์ชมรมดองตัวป้ายเหลืองซื้อขายแลกเปลี่ยนไทยแลนด์มาเข้ากันเยอะๆนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก่อนที่จะรับชมคลิปนะครับวันนี้ผมมีร้านเติมเกม ไลน์เรนเจอร์ ราคาถูกประหยัดรวดเร็วทันใจมาแนะนำทุกคนนะครับนี่เลยนะครับผมร้านเติมเกมรูบี้ธรรมชาตินะครับก็ราคาค่อนข้างถูกนะครับไปอุดหนุนกันได้นะครับร้านเพิ่งเปิดนะครับโปรโมชั่นเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวแปะไว้ให้ใต้ลิงก์คลิปชั่นนะครับไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม ไลน์ Ranger นะครับผมก็ <laughs> วันนี้แปลกๆหน่อยเปิดเถิกนะเพราะว่าผมมันยาวแล้วมันปิดตานะครับต้องขออภัยอาจจะหน้าแปลกๆหน่อย <laughs> น่าจะไม่ชินกันนะครับก็โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมา อัปเดตนะครับ ไลน์ Ranger นะว่าของแจกฟรีเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับผมคือแบบเกมแจกเยอะมากนะครับอันนี้ผมพูดถึงของแจกฟรีนะแล้วก็จะมีของเติมเดี๋ยวค่อยว่ากันอ่าของแจกฟรีของเติมแล้วก็ จะเป็นตัวละครอันไหนหน้าปั้นอ่ะเดี๋ยวค่อยเป็นคลิปคลิปคือมันเยอะมากเราไปกันทีละคลิปทีละคลิปนะครับอันนี้เรามาดูของแจกฟรีกันก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอ่าของแจกฟรีนะมีอะไรบ้างอันดับแรกเลยนะครับก็คือนี่อย่างที่เราเห็นกันก็คือเป็นโคนี่ชีอ่าโคนี่เชียร์ลีดเดอร์นะครับร่างฟ้าที่ skill เบื้องต้นนะครับ น่าสนใจน่าใช้งานนะครับ skill พื้นฐานน่าสนใจ อ่ะก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับ เอาหลักๆเลยที่ผมแบบนี่นะนี่เลยนะครับหลักๆเลยที่ผมแบบฮะผมแบบงงเลยไอ้เรื่องเกียร์เนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วเนาะเรารู้ spoil กันอยู่แล้วนะครับว่ามันจะมีเกียร์ใหม่มาหนึ่งนะครับแล้วก็มีแหวนมีรองเท้านะครับคือ คือแบบ ผมก็แอบงงเหมือนกัน login เก้าสิบวัน สามเดือนนะเรา login สามเดือนมันจะพอไหมอ่ะเออแล้ว login สามเดือนคือไอกิจกรรมเนี่ยมันอยู่แค่เก้าสิบวันเหรอหรือว่าถ้าเราลืม login ไปสองวันสามวันอาทิตย์หนึ่งมันก็อดได้รองเท้าลีโอนาร์ดแล้วเหรอผมก็งงว่าทำไมเออน่าจะรองเท้าลีโอนาร์ดไว้อันกลางเนาะแล้วตกแต่งก็เอาไว้เก้าสิบวันไปเลยจะพลาดก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะแต่ที่ผมแปลกใจนะครับก็คืออันดับแรกเลยเกมแจก ruby ผมฮะ ไลน์เรนเจอร์แจก ruby นะครับคือ เอาเอาเอาสมัยสมัยก่อนเนี่ยผมยังพอรับได้นะเออสมัยซีซั่นแรกเนาะมันจะมีแบบ login แจกห้าบี้สิบบี้สามสิบบี้เชิญเพื่อนได้ ruby อ่ะอันนี้ผมพอได้นะครับอ่ะ แต่ปัจจุบันเนี่ยซีซั่นใหม่ๆเนี่ยโอ้โห มันมีแค่เชิญเพื่อนเท่านั้นนะครับที่มันจะได้ ruby และไอเชิญเพื่อนได้ ruby เนี่ยเผลอๆมันไม่รีด้วยมันเชิญได้ครั้งเดียว ทั้งปีอ่ะต้องต้องแต่เล่นมามันเชิญได้ครั้งเดียวมันไม่มีรีหรอกนะถ้าถ้ามีรีก็บอกผมได้ผมกลับมาเล่นผมไม่รู้แต่คือเกมแจก ruby ในการ login นะครับครบ ยี่สิบห้า วันนะครับรับเต็มๆสามร้อย ruby นะครับ login ครบยี่สิบห้าวันรับไปเลยสามร้อย ruby ผมแบบฮะ <laughs> นี่นะสามสิบยี่สิบห้านะครับแล้วก็ตั๋วอีกสามสิบใบแล้วก็จะเป็นเกียร์ใหม่นะครับซึ่งผมไม่รู้ค่าเหมือนกันว่าเกียร์ใหม่เนี่ยเป็นค่าอะไรนะครับอ่าเกียร์สำหรับ ดาวกระจายเนาะเออชื่อกระจายดาวกระจายเนาะแล้วก็เป็นแหวนเป็นอะไรผมไม่รู้ว่าค่าจะดีขนาดไหนเดี๋ยวต้องไปดูกันเฮ้ยอันนี้คือแปลกใจมากอ่ะเดี๋ยวมาคุยกันเดี๋ยววิเคราะห์นะครับผม อ่ะโอเคมาอันดับแรกเลยนะครับผม สำหรับกิจกรรมเดือนนี้นะครับของฟรีได้อะไรบ้างอย่างแรกเลยคือ login อันนั้นเลยนะครับส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็น นี่เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับอ่าจะเป็นนี่เลยนะครับตั๋วนะครับตั๋วยี่สิบใบนะครับไม่ใช่ตั๋ว ตั๋วเก้าปีนะครับจะเป็นตั๋วเก้าปีนะครับซึ่งตั๋วเก้าปีเนี่ยอ่าตั๋วเก้าปีเนี่ยมันเอาไปทำอะไรบ้างนะครับตั๋วเก้าปีเผื่อคนไม่รู้นะครับเพราะว่า หลายคนก็มีมาถามใน stream ว่าตั๋วเก้าปีมันใช้ยังไงอ่ะหลายคนอันนี้ผมพูดก่อนนะเผื่อคนไม่รู้นะตั๋วเก้าปีเราสามารถเอามาเปิดในตู้กาชาได้นะครับนี่เลยนี่คือตู้กาชา นี่ ตู้กาชาเก้าปีเห็นไหมเนี่ยเห็นตั๋วเก้าปีไหมมันจะขึ้นบางคนแบบเอ้ยผมไม่รู้ว่าผมมีตั๋วเก้าปีกี่ใบนะครับกดมาที่นี่นะกดมาที่กาชาเกมแล้วเลื่อนมาฉลองนะครับกาชาฉลองครบรอบเก้าปีมันจะขึ้นให้นะจำนวนกาชาที่มีอยู่ผมมีอยู่สี่สิบใบตอนนี้นะครับอ่าสี่สิบใบตอนนี้นะครับและ ตั๋วเนี่ย พอเราไปเปิดเนี่ยมันจะได้ Ranger พวก Ranger ตัวเก่าๆเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปบอกให้ว่า Ranger ในตู้เนี่ยอันไหนน่าใช้บ้างนะครับมันจะได้พวก Ranger ตัวเก่าๆอันเนี้ยคือของฟรีที่เราสามารถหาได้นะครับอ่ามีตัวละครใช้ได้อยู่นะครับในนี้นะอ่าในนี้ในนี้นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน แล้วเราเปิดครบยี่สิบครั้งเราจะได้อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวพามาดูนะครับซึ่ง ดูแบบเนี้ยผมมันตาลาย <laughs> ดูอย่างเงี้ยผมตาลายนะครับมัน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 ก็ได้ของประมาณนี้แหละเออดูแบบนี้มันตาลายเห็นไหมว่ามันเขียนว่ายี่สิบครั้งเดี๋ยวผมจะแปะรูปไปให้นะครับอ่าเดี๋ยวจะแปะรูปไปให้นะครับก็คือหนึ่งครั้งสองล้านเหรียญนะครับสองครั้งขนนกสองร้อย สามครั้งหีบ Ranger ธาตุไฟนะครับสี่ครั้งโคนี่ชีอ่าโคนี่เชียร์ลีดเดอร์หนึ่งตัวก็คือตัวนี้นะครับโคนี่เชียร์ลีดเดอร์เชียร์ลีดเดอร์ติดเหล็กขอไป <laughs> นี่คือตัวนี้เลยโคนี่เชียร์ลีดเดอร์สีฟ้านะครับซึ่ง ไอ ดี นี้นะครับเป็น ไอ ดี ที่ผมสร้างมาเดี๋ยวผมจะรีวิวอีกทีนึงนะคือเป็น ไอ ดี ที่แบบผมแนะนำให้ทุกคนเล่นมาพร้อมกันนะครับเออแล้วก็มาเล่นกิจกรรมเก้าปีโอ้โหมันแจกเยอะมากเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันอันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของแจกฟรีก่อนอาจจะได้เรนเจอร์โคนี่เชียร์ลีดเดอร์หนึ่งตัวนะครับแล้วก็จะเป็นห้าครั้งหีบสุ่มเรนเจอร์ธาตุน้ำนะครับหกครั้งโคนี่เชียร์ลีดเดอร์สองตัวคือตัวนี้นะครับอ่า เจ็ดครั้งสุ่มเรนเจอร์ธาตุไม้นะครับแปดครั้งอีกสองตัวเชียร์ลีดเดอร์เก้าครั้งซูเปอร์เรียวนาดแปดดาวนะครับผมสิบครั้งเชียร์ลีดเดอร์อีกสามตัวนะครับสิบสามครั้งนะครับก็จะเป็นอุลตร้าเรียวนาดแปดดาวหนึ่งตัวนะครับซูเปอร์เรียวนาดคือจะเป็นกบนะครับอ่าเป็นกบอัพนะอ่าอุลตร้าเรียวนาดคือนี่นี่นี่ซุป เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูซูเปอร์เรียวนาดนี่นะครับคืออันนี้นะครับอุลตร้าเรียวนาดคืออันนี้นะครับคือแปดดาวฟ้านะครับนี่อุลตร้าเรียวนาดนี่นะครับซูเปอร์เรียวนาดคือแปดดาวธรรมดานะครับนี่แปดดาวธรรมดาส่วนอุลตร้าเรียวนาดคือแปดดาวฟ้านะครับอ่าอุลตร้าเรียวนาด สิบห้าครั้งอุลตร้าสองตัวนะครับสิบสามครั้งหนึ่งตัวนะสิบห้าครั้งสองตัวสิบแปดครั้งไฮเปอร์เรียวนาดก็คือกบม่วง นี่กบม่วงอันนี้สองตัวอ่ายี่สิบครั้งไฮไลท์เลยกบเก้าดาวซึ่ง ไอ ดี นี้ยังไม่มีมั้ง <laughs> ไม่มีนะครับเป็นกบเก้าดาวน่าจะรู้เลยกันแหละนะครับผมก็เดี๋ยวจะแปะตารางไว้ให้นะเผื่อใครแบบ อยากจะเอ้ยโอ้มันมีอะไรบ้างบางทีเราไปมองนี้เราเราไม่เรามองไม่เห็นภาพรวมนะครับผมอ่ะแล้วส่วนต่อมาเลยที่เห็นกันก็คือนี่นะครับ เอ็น เอฟ ที โคนี่แชมเปญนะครับซึ่งไอตัวนี้นะครับผมซื้อไม่ทันนะครับจะซื้อมารีวิวแต่ซื้อไม่ทันนะครับเป็นโคนี่แชมเปญอ่าเป็นไม่ใช่โคนี่โคนี่เบบี้โซดานะครับไปเรียกโคนี่แชมเปญได้ไงเขาชื่อเบบี้โซดานะครับผมอ่าเป็นโคนี่เบบี้โซดาก็เป็นแบบกับอ่าเบาทองเลยก็คือจะ มากดรับทุกสิบสองชั่วโมงลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับผม ในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นเมื่อเรานะครับปั้นนะครับเชียร์ลีดเดอร์อ่ะตัวละครนี้นะครับปั้นเชียร์ลีดเดอร์ครบนะครับตามจำนวนเราก็จะได้รับของรางวัลตามนั้น อ่ะเดี๋ยวแปะรูปไปให้นะครับปั้นเชียร์ลีดเดอร์นะครับเวลหนึ่งร้อยสี่สิบรับน้ำยาว่องไวสองชิ้นนะครับน้ำยาว่องไวก็จะเป็นน้ำยาสีเขียวสี่ดาวนะครับหนึ่งร้อยหกสิบนะครับไพลินธาตุน้ำไพลินธาตุน้ำก็คือ เดี๋ยวให้ดูนะครับนี่มันมีมีบอกอยู่เนาะนี่ไพลินธาตุน้ำนะครับ นี่จะเป็นไพลินธาตุน้ำ อยู่ไหนวะ <laughs> อยู่ข้างล่างนะครับนี่ ไพลินธาตุน้ำคืออันนี้อ่า หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับเวลหนึ่งร้อยแปดสิบน้ำยาว่องไวสองร้อยนะครับไพลินธาตุน้ำสิบชิ้นนะครับอ่าหินปลุกพลังก็จะเป็นเลเวลสองร้อยสี่สิบเนี่ยอันที่น่าสนใจคือหินปลุกพลังและก็ตั๋ว reset ความสามารถต้องทำโคนี่เชียร์ลีดเดอร์เป็นเก้าดาวถึงจะได้ตั๋ว reset นะครับ ความสามารถเก้าดาวนะครับก็คืออันนี้นะครับเอาไป reset skill เก้าดาวเผื่อแบบเฮ้ยโอ้โหตัวนี้มันเก่งนะนี่เราไป reset หาแบบพวกเก้าดาวก็คือตัวอันนี้นะครับอันนี้คือกิจกรรมที่มาแจกนะครับ ต่อมานะครับอ่าผมว่าหลายคนน่าจะอยากรู้กันนะครับซึ่งผมลืมพูดไปตอนแรกคือมันเยอะไงก็จะเป็นหีบนะครับเดี๋ยวจะแปะรูปมาให้อย่างหีบธาตุไฟเนี่ยมีตัวอะไรประกอบบ้างนะครับหีบธาตุไฟนะครับอ่านี่หีบอันนี้นะครับจะมี มูลช่างทำหมวกนะครับโคนี่อลิสแปดดาวแซลลี่ปีกปีศาจจิ๋วอาแซลลี่อัศวินหมากรุกแล้วก็บ่าวชุดดำซึ่งไอหีบธาตุไฟเนี่ยถ้าในมุมผมนะ การบินแซลลี่หมากรุกการบินถือว่าคุ้มนะครับบาวชุดดำคุ้มนะครับอ่าบาวชุดดำแปดดาวก็คือบาวไฟคุ้มนะครับโคนี่อลิสแปดดาวบินก็คุ้มอ่าส่วนปีศาจจิ๋วกับช่างทำหมวกเนี่ยผมเฉยๆได้ใช้งานได้อยู่สำหรับธาตุไฟต่อมาคือสีฟ้าธาตุน้ำธาตุน้ำเนี่ยน่าสนใจมีแอลลี่อมยิ้มองุ่นอ่าลีโอนาร์ดรถไฟนะครับก็คือตัวบินนะครับรถรถไฟตัวบินรถไฟโคนี่เด็กประถม จระเข้นะครับในธาตุน้ำเนี่ยใช้ได้ทุกตัวนะครับแอลลี่ใช้ได้เบื้องต้นหนึ่งร้อยสี่สิบอ่าอมยิ้มองุ่นใช้ได้หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับลีโอนาร์ดรถไฟใช้ได้นะครับเด็กประถมก็ใช้ได้บาอาบอสจระเข้งามนิวก็ใช้ได้ธาตุน้ำเนี่ยใช้ได้ทุกตัวนะครับส่วนธาตุไม้นะครับนี่กล่องเขียวเปิดครบเจ็ดครั้งนะตั๋วเก้าปีนะครับก็จะเป็นมือกีตาร์หมวกแดงมนุษย์ต่างดาวปืนยิงเงินผีจีนตัวที่น่าใช้นะครับผีจีนเอาไว้กันบินนะครับปืนยิงเงินเอาไว้ก๊อปปี้อ่ะปืนยิงเงินใช้ได้อ่ะผมอยากได้หมวกแดงผมก็อยากได้นะครับมนุษย์ต่างดาวก็เฉยๆอ่ะมือกีตาร์ก็เฉยๆอ่ะที่ผมอยากได้ก็มี โคนี่เศรษฐีกับหมวกแดงก็คือโคนี่ยิงปืนนะครับเขาเรียกกันโคนี่เศรษฐีเนาะ อ่ะก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตในครั้งนี้จะมีกิจกรรมประมาณนี้นะครับและยังมีอีกก็คือนี่เลย stage หลักที่เพิ่มเข้ามาสำหรับใครที่เคลียร์ไปแล้วนะครับเพราะว่ามันจะมีหอคอยเพิ่มมาด่านหนึ่งร้อยสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแต่ ไอ ดี ใหม่ๆเนี่ยผมว่า โอ้โหไม่มีของไปผ่านหรอกนี่ก็จะเป็นกบหกดาวอ่ะเดี๋ยวเรามาเคลียร์กันเลยด่านหกได้กบหกดาวอ่ากบหกดาวนะครับนี่
นี่นะครับด่านหกได้กบหกดาวนะครับเรียงนะครับนี่โอ้โหแบบชนะรวดเร็วนะครับอันนี้คือของแจกฟรีในเดือนนี้นะซึ่งตั๋วเก้าปีเนี่ยหาได้ยังไงเดี๋ยวบอก <laughs> คือตั๋วเก้าปีเนี่ยคือมันจะมีตามภารกิจประจำวันเราสามารถได้รับวันละห้าใบนะอ่าเอากลมๆก่อนวันละห้าใบนะครับอ่าวันละห้าใบแน่ๆละตั๋วห้าอ่าจากภารกิจประจำวันเนี่ยห้าใบแน่นอนนะครับเดี๋ยวมันจะมีได้จากภารกิจตรงอื่นอีกนะครับเดี๋ยวพาไปดูอ่า อ่าอันนี้ก็จะได้เป็นตั๋วป่ะผมมองไม่ทันเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเพิ่มมานะอ่าในในส่วนความคิดผมเนี่ยผมคิดว่า น่าจะเพิ่มมาเรื่อยๆนะเอออาจตอนเนี้ยคืออัปเดตถึงเก้าสิบป่ะอนาคตอาจจะถึงหนึ่งร้อยแปดสิบหรือเปล่าหรืออาจจะเพิ่มไปทีละสามสิบแบบของรางวัลเพิ่มมาแบบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเนี่ยนับหนึ่งถึงหกนะครับเนี่ยเริ่มต้นด่านนับมาเลยหนึ่งถึงหกเขาจะเพิ่มมานะครับเนี่ยสมมติว่าด่านเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกก็จะเพิ่มมาหนึ่งอันของรางวัลซึ่งโอ้โหมันได้ตั๋วเพิ่มผมบอกเลยว่าไอดีใหม่เนี่ยโอ้โหได้ของเพิ่มเยอะนะสมัครใหม่อะไรอย่างงี้นะครับแต่ก็ มันก็ถือว่าเป็นแบบการปั้น Ranger ง่ายมากขึ้นประมาณนั้นผมบอกเลยว่าโคลาโบผมเก็บตั๋วกันกระหน่ำเอาไปเปิดนะครับเออแต่ผมว่าเกมอาจจะแอบปรับ rate ให้มันออกยากว่าตั๋วอะไรเงี้ยคือแบบแจกเยอะเยอะเยอะแบบเยอะมากและคือท ที่ไม่คิดไม่ฝันคือเกมแจก ruby ผมผมแบบ what the fuck <laughs> คือทำให้ ไอ ดี ใหม่ๆผมเนี่ยสามารถเก็บ ruby ได้สามร้อยนะเดือนเนี้ยคือเดือนนี้นะครับดองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพูดนะเดือนนี้ดองเลยยีอะไรไม่ไม่ไม่ต้องการเลยดองไปเลยนะครับเดือนนี้นะครับดองตั๋วดอง ruby รอ collabo เลยนะครับคือเดือนนี้เราเน้นของฟรีทั้งนั้นเลยนะครับอันนี้ห้าสิบสี่นะครับนับเลยนะครับไปถึงหกหกหกมีถึงเก้าสิบนะอนาคตผมคิดว่าน่าจะเพิ่มมาอีกนะครับเพิ่มเป็นหกหกหกแบบนี้แหละนะครับเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับก็ตามกาลเวลาเนาะเพราะว่าเกมมันเปิดมานานถ้าเขาไม่ทำการเพิ่มของรางวัลมันก็จะดูจำเจนะครับและทำให้แบบ ดึงดูดผู้เล่นอยากกลับมาเล่นด้วยในช่วงเก้าปีนะครับผมอ่าในช่วงเก้าปีนี่ เคลียร์มาก็คร่าวๆได้ตั๋วยี่สิบใบเคลียร์ทั้งหมดตั๋วยี่สิบกบหกดาวเจ็ดดาวแปดดาวกบแปดดาวสองตัวมั้งหกดาวหนึ่งเจ็ดดาวหนึ่งประมาณนี้อ่ะประมาณนี้นะครับได้เพิ่มมาก็ดีนะครับตั๋วเพิ่มเพราะว่าผมต้องการเก็บตั๋วไปรอ collabo นะครับเก็บ ruby ไว้เรื่อยๆกะว่า ไอ ดี นี้มีแผนจะเก็บ ruby ครบ เจ็ดพัน นะครับอ่าไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่าก็รอติดตามกันดูตอนนี้ยังสองร้อยเก้าสิบอยู่เลย <laughs> อ่าเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะครับผมอ่า นี่นะครับ เปียกอ่า นี่นะครับเก้าสิบนี่จะเป็นกบแปดดาวอ่าตัวเดียวตัวเดียวหกดาวเจ็ดดาวแปดดาวน่าจะประมาณนี้นะครับแล้วก็ตั๋วยี่สิบใบผมชอบอะตั๋วเยอะนะครับตั๋วเยอะๆชอบชอบ <laughs> แจกเยอะๆแจกเยอะๆนะครับเก้าปีทั้งทีนะครับเออถือว่าดีถือว่าดีนะครับ
นี่อ่ารับมานะครับ อ่าเดี๋ยวมาให้ดูตั๋วนิดนึงผมมีตั๋วกี่ใบแล้วนะครับ นี่ผมมีตั๋วหนึ่งร้อยแปดสิบใบอ่ะยังไม่หมดนะครับ มาที่ stage พิเศษโอ้โห ขนนกดาวเคราะห์ครบรอบเก้าปีนะอยู่ทั้งเดือนนะครับนี่ เดือนหนึ่งนะครับสามสิบวันเต็มๆนะครับเออจริงๆมันมาเกินสามสิบวันนะเพราะว่ามันมันมายี่สิบแปดสู่สามสิบเอ็ดประมาณสามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบ สามสิบเอ็ดวันสามสิบสองวันถ้าถ้ารวมมาที่ยี่สิบแปดขนนกดาวเคราะห์นะครับเดี๋ยวช่วงประมาณกลางเดือนจะมีดาวเคราะห์เลียวนาร์ดนะครับแล้วช่วงปลายปลายเดือนจะเป็นดาวเคราะห์ อ่าหินปลุกพลังนะครับหอสมุดนะตามหาหินปลุกพลังไปอัพเก้าดาวกันนะครับนั่นแหละเดี๋ยวจะมาเดี๋ยวจะรออัปเดตกันไปเรื่อยๆนะครับแต่ตอนนี้เล่นไปก่อนนะครับอ่าต่อมาก็จะเป็นนี่นะครับบอลลูนมาช่วงต้นเดือนอยู่แล้วสามารถหาตั๋วได้จากตรงนี้เยอะไปหมดเลยนี่เห็นไหมตั๋วเขี้ยวคัมภีร์นะสำหรับผม ไอ ดี ใหม่ๆนะครับอาจจะสักประมาณล้านหนึ่งก็พอแล้วได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาทำคลิปวิ่ง ไอ ดี ใหม่ให้ดูว่าเราจะทำแบบไหนดีนะครับ โอเคนะครับและส่วนต่อไปจะเป็นส่วนสุดท้ายและในการหาตั๋วเก้าปีเนี่ยเราจะหาได้จากไหนบ้างนะครับ เอาหลักๆเลยนะครับตั๋วเก้าปีเนี่ยหาได้จากภารกิจเห็นไหมสอง สาม สี่ ห้าใบนะครับตรงเนี้ย ภารกิจประจำวันห้าใบนะครับซึ่งห้าใบเนี่ยตอนเนี้ยมันวันที่สองนะครับ อ่าเหลือเวลาอีกประมาณยี่สิบเก้าวันก็เอายี่สิบเก้าคูณห้าอ่าผมจะได้ตั๋วเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าใบเดี๋ยวทางเกมเขาจะมีแจกมาอีกนะครับแจกแบบตามกิจกรรมหรือว่า login พิเศษอะไรเงี้ยยังไงก็ได้เกินสองร้อยแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้น ขยันเล่นกันนะเออถ้าไม่ขยันทำก็ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวมีได้ตรงนี้อีกประมาณสิบใบป่ะมันจะเป็นนี่ อ่าสำหรับ วิ่งนะครับนี่วิ่งนะครับสองร้อยห้าสิบเมตรหกใบอ่าหกใบนะครับแล้วก็จะเป็นร้อยเมตรป่ะอีกห้าใบนะครับผมน่าจะรับไปแล้วนะครับสำหรับภารกิจตรงนี้คือเยอะมากนะครับผมอ่ะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะอันนี้แปลกใจนะครับอ่าเดี๋ยวมาวิเคราะห์นิดนึงนะครับก็คือ ผมคิดว่า เกมเขาเริ่มแจก ruby แล้วอะอนาคตนะ น่าจะแจกเยอะกว่านี้นะ ไม่รู้ว่าคิดเหมือนผมหรือเปล่านะเอาทิ้งไว้แค่นี้ไว้เจอกันบ๊ายบายสวัสดีครับ